การผสมเทียม คือการใช้น้ำเชื้อฉีดเข้าไปในอวัยวะสืบพันธุ์ของสัตว์ตัวเมีย ในระยะเวลาที่เป็นสัตว์ เพื่อให้สัตว์ตัวเมียตั้งท้องแล้วคลอดลูกออกมาตามปกติ โดยไม่ต้องให้สัตว์ผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ เป็นวิธีการที่ช่วยปรับปรุงพันธุ์สัตว์ได้รวดเร็วกว่าการผสมพันธุ์แบบธรรมชาติ ซึ่งช่วยป้องกันโรคติดต่อจากการผสมพันธุ์ การข้ามสายพันธุ์ และการผสมพันธุ์สัตว์ต่างขนาดกันได้ ตัวอย่างการผสมเทียมปลา มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ทำการรีดไข่แม่พันธุ์ จากนั้นรีดน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ และผสมเชื้อคนให้เข้ากัน ทำการใส่น้ำให้ท่วม แล้วทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาที รินน้ำทิ้ง ทำแบบนี้ สองถึงสาม ครั้ง จากนั้นนำไข่ที่ผสมแล้ว ไปพักไว้ หนึ่งถึงสอง วัน ประโยชน์ของการผสมเทียมมีดังนี้ สามารถปรับปรุงพันธุ์สัตว์ให้ดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว เช่น การฉีดน้ำเชื้อจากพ่อโคแต่ละครั้ง สามารถนำไปฉีดผสมให้แม่โคหรือกระบือถึง ห้าร้อย ตัว ในสุกรจะสามารถผสมได้ครั้งละประมาณ สิบ ตัว ทำให้ได้สัตว์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สามารถผสมพันธุ์สัตว์ต่างขนาดกันได้ ป้องกันโรคติดต่อหรือโรคระบาดที่เกิดจากการผสมพันธุ์และการเคลื่อนย้าย ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อพ่อพันธุ์ซึ่งมีราคาแพง สามารถเก็บน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ที่ดีไว้ใช้ได้นานปี สามารถแก้ปัญหาการติดลูกยากของแม่พันธุ์ได้ สามารถควบคุมระยะเวลาของการมีลูกได้ตามที่ต้องการ